สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่โรนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 15 อันดับเกมมือถือที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ ซึ่งเราบอกว่าเกมในคลิปนี้ทุกเกมคือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วนะ ซึ่งแน่นอนไม่ได้มีแค่แนวเดียวครับผม จะมีเกมให้เพื่อนเลือกเล่นเนี่ยคือหลากหลายแนวเลยไม่ว่าจะเป็นเอาชีวิตรอดหรือจะมีหลากหลายแนวมากๆครับผม ซึ่งต้องบอกกันว่าถ้าเพื่อนดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยคือดูที่ช่องคอมเมนต์เลยนะ จะปักหมุดเอาไว้ก็ผมเล่นดูที่ช่องคอมเมนต์ก็เจอแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ก่อนที่ไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากแล้วก็ผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 15 One Piece Bounty Rush ครับผม ในตอนนี้คือไม่พูดถึงเกมนี้ไม่ได้นะสำหรับใครที่เป็นสาวก One Piece หรือว่าจะได้เกมใน One Piece ที่มันน่าเล่นจัดจ้านสักเกมก็นี่แล้วครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจาก One Piece เนี่ยคือเยอะมากครับผม ซึ่งล่าสุดเนี่ยคือมีทั้งโซโรมีทั้งคิดลอแล้วก็มีกระทั่งนิกะก็ผมเข้ามาในเกมแล้วนะ เพราะสำหรับใครชอบในเกมในวันพีซอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งการเล่นเกมมันคือง่ายมากครับผมเป็นเกมแนวชิงธงอะไรนี้ซึ่งแน่นอนในระหว่างการชิงธงนั้นก็จะมีการต่อสู้แบบมันดุเดือดแล้วก็ผมสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แล้วก็ชอบวันพีซอยู่แล้วแล้วกำลังตามหาเกมในวันพีซก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือน่าเล่นมากเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องชนะครับผม เกมอันดับที่ 14 Honor of Kings ก็ผมสำหรับใครชอบในเกม MMO หรือว่าอยากได้เกมต่อสู้แบบภาพสวยจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพกราฟิกในเกมมันคือสวยงามอลังการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยเราจะได้ผจญภัยแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าบอสหรือว่าเหล่ามอนสเตอร์ต่างๆมากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้เราเล่นกับเพื่อนได้นะซึ่งภายในเกมปุ๊บจะมี skill ให้เราใช้ด้วยแล้วก็จะมีอาวุธต่างๆมากมายแล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แบบมันดุเดือดสมจริงก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนเกมได้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชียร์เด็กเล่นนะน่าเล่นมากๆแล้วก็ผม เกมอันดับที่ 13 Battle of Titans ก็ผมหรือว่าบอทนั่นเองนะ ซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยจะได้เกมต่อสู้ก็จริง แต่ว่าจะได้เกมในหุ่นยนต์มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมมาต่อสู้อยู่แล้วนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าคนอื่นก็ผมซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งภายในเกมมันจะมีหุ่นยนต์หลากหลายตัวให้เราได้เลือกใช้ด้วย ซึ่งแน่นอนเราชอบตัวไหนเรายังสามารถอัปเกรดระบบแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาต่อสู้อย่างเดียวก็ผมคือเราสามารถเล่นตอนว่างได้นะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากเข้าไปในเกมปุ๊บเลือกหุ่นยนต์ที่เราชอบแล้วก็ออกไปต่อสู้แบบมาดูเดือดแล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมมาสงครามต่อสู้แบบแนวหุ่นยนต์ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะแต่คือเราได้ก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เด็กเล่นนะ เกมอันดับที่ 12 Farlight 84ก็ผมมาแนวเกม Battle Royale กันบ้างนะสำหรับใครผมเนี่ยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าทีมสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ที่หนึ่งเราชนะนั่นเองนะ ซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมยุคอนาคตครับผมจะมีอะไรต่างๆมากมายแบบแนวยุคอนาคตอะไรอย่างนี้ไม่จะเป็นรถหรือว่าการขับเคลื่อนต่างๆรถตัวละครในเกมก็คือจะมันอลังการการสร้างออกมาแล้วครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความจัดจ้านด้วยจะมีความโหดดุเดือดเนี่ยคือแตกต่างกันไปครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมยานพาหนะก็เยอะด้วยแต่ต้องบอกในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายครับผมคือเราสามารถเล่นได้นะไม่ใช่แค่เราต้องต่อสู้อย่างเดียวครับผมจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายคือเราสามารถเล่นในเกมนี้ได้เราสามารถใช้ในการต่อสู้ได้นะแต่ต้องบอกในเกมคือไม่ใช่เกมที่เราต้องเล่นเกมแล้วก็เอาชีวิตรอดให้รอดสุดท้ายอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมียานพาหนะเอาจะมีอาวุธต่างๆมากมายแล้วผมที่สำคัญในเกมก็คือจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ก็หนีเลยครับผมคือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆจริงในเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยหนีเลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉด็จนะเกมนี้คือภาพสวยมากเลยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผม เกมอันดับที่ 11 Super Market Champions ครับผมหลายๆคนบอกเนี่ยอยากได้เกมแนว Battle Royale ก็จริงแต่ว่าอยากได้เกมแนวที่มันอลังการมากกว่าก็นี่แล้วครับผมซึ่งเกมที่แล้วก็อลังการมากๆนะแต่ว่าเกมนี้จะมีลูกเล่นอีกแบบนะครับผมซึ่งความเจ๋งคือไม่คือเราสามารถเรียกหุ่นยนต์เนี่ยคือมาช่วยเราต่อสู้ได้ไม่ใช่เรียกหุ่นยนต์คือเราสามารถบังคับหุ่นยนต์ได้ครับผมหมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถเรียกหุ่นยนต์ครับผมและเราสามารถบังคับหุ่นยนต์ที่เราเรียกมาได้ด้วยซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะลองนึกภาพไปดูว่าไม่ใช่แค่เราต้องฟาร์มอาวุธหรือว่าฟาร์มชุดเกราะอะไรต่างๆอย่างเดียวครับผมคือเราสามารถใช้หุ่นยนต์เนี่ยคือต่อสู้แบบมันอลังการกันสร้างได้เลยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมที่สำคัญเนี่ยคือสำหรับใครที่ชอบอนิเมะอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมเพราะในเกมนี้จะเป็นภาพรายงานกราฟิกในสไตล์อนิเมะแล้วก็ผมเหมือนกันดั้มอะไรอะไรอย่างงี้นะอันนี้คล้ายๆครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วแล้วก็ชอบในเกมสไตล์อนิเมะอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็มันได้ครับผมแต่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องเฉลยเล่นนะน่าเล่นมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ 10 Mission Zero ก็ผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมสายลับหรือว่าอยากได้เกมมาตามล่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะซึ่งภายในเกมก็คือจะแบ่งเป็น2ฝ่ายก็ผมคือฝ่ายสายลับกับฝ่ายไล่ล่าอะไรอย่างนี้คือสำหรับใครที่เล่นเป็นสายลับก็เราจะได้แฝงตัวแล้วก็ลวงลับขโมยต่างๆอะไรเงี้ยคือเราต้องตามล่าขโมยให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยนะซึ่งแน่นอนคืออย่างที่บอกเกมมันคือจะแบ่งเป็น2ฝ่ายใช่ไหมคือนอกจากฝ่ายสายลับแล้วยังมีฝ่ายปกป้องข้อมูลด้วยนะสำหรับใครที่เป็นสายลับก็ต้องตามล่าขโมยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจะมีอีกฝ่ายนึงก็คือฝ่ายปกป้องข้อมูลก็ผมคือเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราเนี่ยปกป้องข้อมูลของเราให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยนะเพื่อกันไม่ให้เราสายลับเนี่ยคือมาล้วงข้อมูลของเราได้อะไรเงี้ยนะซึ่งแน่นอนในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถและจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวสายลับหรือว่าเกมมาตามล่าอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเป็นเกมที่ภาพสวยมากเลยตัวละครก็เยอะอีกด้วยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 9 Human Fall Flat ก็ผมสำหรับใครผมเนี่ยจะได้เกมกับเพื่อนแบบฮาๆมากกว่าก็นี่แล้วก็บอก <laughs> ซึ่งเกมเนี่ยคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะอารมณ์คล้ายเกมแก้ปริศนาอะไรอย่างงี้แต่ว่าเอาแนวฮามากกว่าก็ผมซึ่งเดิมทีในเกมมันมีใน PC ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผมอารมณ์คล้ายเกมแนวพันด่านหรือว่าเกมแนวแก้ปริศนาอะไรเงี้ยนะซึ่งแต่ละด่านกว่าจะผ่านไม่ได้อย่างงี้ก็จะมีวิธีที่หลุดโลกขนาดไหนก็อันนี้เพื่อนๆต้องรังสรรค์ขึ้นมาเองนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ก็ผมหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วยนะแต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อนะสำหรับใครอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าเล่นคนเดียวได้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมได้ภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยหรือออนไลน์ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นทั้งเกมออฟไลน์และก็ออนไลน์เลยใช้ไหนก็เล่นได้ไม่ใช่ไหนก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 8 Project Star Seer ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยจะได้เกมแนวชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวแล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งในเกมคือแน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆก็ผมจะมีเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายเลย จะมีหลากหลายสถานที่ให้เราเนี่ยไปสำรวจก็ผมแบบได้ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดในต่างดาวอยู่แล้วก็นี่เลยภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราเนี่ยค้นพบเยอะมากๆก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยแน่นอนว่าเกมเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ต่างๆได้นะจะมีลูกเล่นเยอะมากๆก็ผมภายในเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยอย่างที่บอกเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 7 World of Tanks Blitz ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมสงครามมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมสงครามที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะในเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วหรือว่าเราก็เล่นคนเดียวก็สามารถไปเจอคนอื่นได้เหมือนกันนะเราสามารถไปเจอกับเพื่อนคนอื่นได้ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีรถถังจากหลายๆประเทศคือเยอะมากๆก็ผมสำหรับใครที่ชอบรถถังของประเทศไหนก็นี่แล้วก็ผมแต่มีรถถังให้เราเลือกเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถอัปเกรดรถถังของเราได้นะภายในเกมเนี่ยคือจะมี map เยอะมากๆก็ผมจะมีหลากหลาย map ให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมสงครามหรือว่าชอบในเกมรถถังอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมบอกเลยเกมเนี่ยคือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้หรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะเล่นคนเดียวก็มันก็ผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะภาพสวยจัดจ้านมากเลยแต่เครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่ 6 Dynasty Warriors Overlord ครับผมสำหรับใครชอบในเกมมาสามก๊กก็นี่เลย ต้องบอกว่าในเกมนี้เป็นเกมที่อลังการการสร้างจัดจ้านในเกมเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครจากสามก๊กนะคือเยอะมากๆครับผมต้องบอกเลยว่าตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ให้เราใช้ด้วยและ skill เนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆแล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นด้วยนะคือโหมด PVP เนี่ยคือมาดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แบบแอคชั่นดุเดือดก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะในบางระบบอะไรอย่างนี้ภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครชอบในเกมสามก๊กก็นี่เลยนะเป็นเกมที่อลังการสร้างมากๆเลยแต่เครื่องเอาไว้ได้นะเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะเล่นกับเพื่อนได้ครับผม เกมอันดับที่ 5 Final Fantasy The First Soldier ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน Battle Royale ก็นี่เลยนะ แต่ว่าเกมนี่คือเป็นเกมที่มีลูกเล่นเนี่ยคือน่าสนใจมากครับผมคือเราสามารถเรียกคู่หูของเราออกมาได้นะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมใน Battle Royale ครับผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายอยู่แล้วนะเราถึงจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้สำหรับใครที่ชอบในเกมในกับเพื่อนหรือว่ากำลังตามหาเกมใน Battle Royale ก็นี่แล้วก็ผมไปในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมอย่างที่บอกเกมนี่คือเราสามารถเรียกคู่หูของเราเนี่ยช่วยเราต่อสู้ได้นะและคู่หูของเราคือจะต่อสู้แบบดุเดือดแล้วก็ผมจะมี skill ต่างๆเล็กๆน้อยๆให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะเป็นเกมที่มีลูกเล่นเยอะมากๆครับผมแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่4 Goose Goose Duck ก็ผมสำหรับใครชอบในเกมเราหามากๆก็นี่เลยอารมณ์คล้ายเกมมาตามล่าอีกเกมหนึ่งนะ <laughs> ซึ่งในเกมนี่คือเราต้องตามล่าคือพูดง่ายๆเป็นเกมอารมณ์คล้ายเกมโกหกอะไรอย่างงี้คือเราต้องซ่อนตัวแล้วก็แฝงตัวอะไรอย่างงี้นะแล้วก็แนบเนียนให้สุดก็ผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะมากๆอีกเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เยอะก็นี่แล้วก็ผมคือต้องบอกว่าในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับผู้อื่นได้ในเกมนะคือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้อยู่แล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมนี้เราสามารถเล่นออนไลน์เดี๋ยวไม่ต้องคิดอะไรมากก็เกมเราตามล่าก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ที่ไหนก็ผมติดเครื่องไว้ได้นะ เกมอันดับที่ 3 Dream League Soccer ก็ผมสำหรับใครชอบเล่นเกมฟุตบอลมากกว่าก็นี่เลยต้องบอกว่าเกมหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนี่คือเกมในตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็ผมเป็นเกมฟุตบอลที่มีอัปเดตมานานมากเลยนะซึ่งเกมนี่คือเราสามารถจัดทีมในรูปแบบที่เราต้องการได้ชอบนักเตะคนไหนหรือว่าอยากให้นักเตะคนไหนมาอยู่ร่วมกันก็สามารถซื้อได้นะถ้าเรามีตังค์อะไรอย่างนี้อย่างที่บอกเกมก็คือพัฒนามาไกลมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยจะมีหลากหลายทัวร์นาเมนต์จะมีหลากหลายการแข่งขันให้เราได้แข่งด้วยครับผมแน่นอนเราสามารถแข่งกับคนอื่นได้แล้วก็ผมตอนนี้นะที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้ด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับใครชอบในเกมฟุตบอลที่ความจำไม่ค่อยเยอะไม่ต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้ก็นี่เลยผมเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อย่างที่บอกนะเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้เหมือนกันครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องเอาไว้ได้นะเป็นเกมออนไลน์ที่รูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นครับผมเล่นมันมากๆเลยเอาไว้เล่นในตอนที่ต้องการได้ครับผม
Like a taunt. Never really know just what you want.
เกมอันดับที่ 2 Project Winter Mobile ก็ผมได้เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่เกมหนึ่งน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็ผมแต่ว่าเราต้องเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศที่หนาวเหน็บมากๆก็ผมคือเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างงี้ ซึ่งสำหรับใครที่เล่นเป็น Survival ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราเนี่ยไปถึงเฮลิคอปเตอร์ให้ได้อะไรอย่างงี้นะคือเราก็จะรอดชีวิตก็ผมแต่ว่าในเกมนี้นอกจากเราต้องเอาชีวิตรอดจากสภาพอากาศแล้วเนี่ยคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้เล่นคนอื่นที่เป็นฆาตกรด้วยนะซึ่งนอกจากเหล่าผู้เอาชีวิตรอดแล้วเนี่ยคือยังมีฆาตกรด้วยก็ผมคือฆาตกรเนี่ยก็จะคอยแฝงตัวอยู่ในเราก็ผมเราต้องระวังด้วยนะซึ่งสำหรับ Survival เนี่ยคือต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราเนี่ยไปถึงเฮลิคอปเตอร์ได้ใช่ไหมแต่ว่าฆาตกรเนี่ยคือต้องคอยขัดขวางเราอะไรอย่างนี้นะสำหรับใครชอบในเกมแนวที่เราสามารถเล่นเอาชีวิตรอดได้เล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยครับผมเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 1 Dream Ace ก็ผมสำหรับใครชอบไปเกม TPS หรือว่าอยากได้เกมยิงปืนมากกว่าก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี้คือน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะมากๆครับผมจะมีตัวละครเยอะมากให้เราเนี่ยเลือกเล่นนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถหรือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผมคืออลังการสร้างมากๆเลยซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีท่าไม้ตายแตกต่างออกไปด้วยนะเป็นเกมที่ภาพสวยจัดจ้านออกมาแล้วครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะหรือว่าเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ครับผม skill เนี่ยคือน่าสนใจมากๆเลยในเกมนี้สำหรับใครชอบเกม TPS หรือว่าอยากได้เกมยิงปืนก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ที่ไหนครับผมน่าเล่นมากๆเลยติดเครื่องไว้ได้นะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครที่อยากหาเกมเล่นเพิ่มก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมเล่นอีกเพียบเลยนะคือเพื่อนๆสามารถหาเกมเล่นเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าก็ผมขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยเจอกันหน้านะจะมีเกมเล่นอีกเพียบแล้วก็ผม